สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับวันนี้ผมจะมาถอด ตัว knob อันนี้ครับก็คือหรือว่าที่เราเรียกกันลูกบิด volume เนี่ยครับ ออกให้ดูว่าถอดยังไงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องใหม่เลยยังไม่เคยถอด ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องใหม่เลยยังไม่เคยถอด อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเป็นเศษผ้าอย่างนี้นะครับ
คน
เศษผ้าบางๆขอให้เหนียวๆหน่อยนะครับเหนียวๆหน่อยอันนี้ผมตัดจากชุดนอนเก่าของผมมานะครับ
วันวัน
แต่ขอเบาเสียงเพลงนิดหน่อย
ทราบความมน
วิธีการก็คือเราจะพับ เป็นสองทบเพื่อให้มันหนา ประมาณนี้นะครับแบบนี้คล้ายๆอย่างนี้ เป็นสองทบหนาๆอย่างนี้แล้วเราก็ใช้ อันนี้แหละครับสอดเข้าข้างใต้ครับมันจะมีช่องว่างอยู่ครับ นี่ครับสอดเข้าข้างใต้ ในลักษณะนี้นะครับ เราอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงในการดึงขึ้นจับตัวเครื่องแล้วก็ดึงขึ้นนี้ นะครับ เราลองทำอันต่อไป อาจจะต้องใช้ข้อมือแข็งนิดนึงนะครับอันนี้ครับมันตึงนะครับเหมือนผมจะดึงง่ายแต่จริงๆคือตึงอยู่นะครับ
รอยช้ำจากใครต่อใคร ไปหัวใจให้มีสี บางครั้งบางหน
นะครับเรียบร้อยแล้วครับถ้าเพื่อนๆใช้มานานอาจจะมีฝุ่นตรงนี้ก็ทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาดพยายามอย่าเอาน้ำมาลงบนนี้นะครับเพราะว่าตรงไฟเล็กๆที่เราเห็นเนี่ยครับแต่นั้นเป็นรูทั้งหมดครับน้ำสามารถซึมลงไปได้หมดเลย เราก็ต้องขอบแกนวอลลุ่มเองก็เป็นช่องว่างที่น้ำสามารถลงไปได้เหมือนกัน ทีนี้มาถึงตอนใส่กลับนะครับ ตรงนี้ครับมันจะมีเป็นเหมือนบากครับแบนๆไม่แน่ใจว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า แป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ครับจะเป็นมันจะไม่เป็นวงกลมข้างใน เราก็เอาตรงแบนๆเนี่ยครับเข้ากับตรงแบนๆของตัวแกนวอลลุ่มนะครับ ถ้าใส่ผิดนะครับจะใส่ไม่ลง ครับเนี่ยผมลองใส่ผิดนะครับจะใส่ไม่ลงอย่าฝืนนะครับถ้าใส่ไม่ลงแสดงว่าใส่ผิด
ที่พังยับไป แต่กล้าให้ความมั่นใจพร้อมเป็นคนใหม่
เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้ครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากติดตามเพจขอแค่มีปลั๊กด้วยนะครับผมมีปัญหาลำโพงครั้งใดลำโพงเปิดไม่ติดลำโพงใช้งานไม่ได้เสียงเบาเสียงแตกเสียงแหบไฟกระพริบหรือว่าอาการใดๆก็ตามนะครับสามารถทักมาถามข้อมูลจากเพจขอแค่มีปลั๊กของเราได้เลยวันนี้ผมช่างบาสขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ